ลูกแม่เก่งมากเลย เข้า sandbox ได้แล้ว ยินดีด้วยนะลูก ยินดีด้วยนะคะ เก่งมากเลยดรีม ลูกแม่เก่งมากเลย เข้า sandbox ได้แล้ว ยินดีด้วยนะลูก ยินดีด้วยนะคะ เก่งมากเลย ยินดีด้วยนะ แม่นะเชียร์สุดๆเลยรู้ป่ะ
แม่คะ แม่มาทำอะไรที่นี่คะ
ก็ไม่เชียร์เราไง
เราในที่นี้นี่หมายถึงหนูหรือว่าดรีมคะ
ก็ทั้งคู่นั่นแหละ
ยินดีด้วยนะ ที่เข้า sandbox ได้
ธรรมดา ตอนแรกคิดว่าจะยากกว่านี้ซะอีก
ก็ดี เพราะว่าบท CEO ที่เธอเล่นกับบริษัทที่เพิ่งเริ่มของเธอเนี่ย ฉันก็ขอให้มันไปรอดนะ
พี่ดูฉันผิดไปละ ฉันพาไปรอดแน่
ถ้ามีอะไรให้พี่กับแม่ช่วยก็บอกได้เลยนะ
ไม่เป็นไรค่ะ ก่อนหน้านี้ดรีมก็อยู่มาเองได้คนเดียว โดยที่ไม่ต้องมีใครมาช่วย ไปก่อนนะคะ